หยัดสบายดีบ่สำบายดีบ่จ้าสำบายดีบ่สบายดีไหม พี่หยัดกินข้าวแลงไปค่ะ สวัสดีน้องสาว ผิวเจ้าขาวผ่องพรรณ สวัสดีค่ะ กินแล้วครับบะหมี่กินกับหมี่บัดนี้อุ้ยแซ่บบ่กินกับหมี่ หมี่ขาวหมี่เหลืองหมี่แดง พี่หยัดบอกว่ากินแล้วครับกินกับหมี่พะนะกินเส้นหมี่ติ สวัสดีค่ะคุณธนพรคุณธนพรบอกว่าทักทายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทักทายทุกคนเด้อ เข้ามาแล้วก็มาทักทายจับไม้จับมือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้จับไม้จับมือเพื่อนก็จับไม้จับมือกันจับมือกันนะคะจับมือกันเด้อ ทักทายกันจับไม้จับมือกันเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะคุยกันเข้ามาแวะมาทักทายมาคุยกันเด้อค่ะ มีหยังก็มาเว้ามาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ อะไรดีๆก็มามอบให้กันสิ่งไหนดีก็มาเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะอันใดเป็นประโยชน์มีประโยชน์ก็มาเว้าให้กันฟัง แต่ว่าครูอ้อยก็ บ่ค่อยบ่ค่อยมีแนวสิมาเว้าให้หมู่ฟังดอกค่ะขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ น้องไอ น้าชิ น้าชื่ออะไรคะ อ๋อชื่อชื่อคุณครูอ้อยค่ะ สวัสดีน้องไอซ์นะคะ ขอบขอบใจนะลูกนะที่แวะมาทักทายนะคะ สิบเจ็ด love ค่ะ love สิบเจ็ดขอบคุณนะคะพี่หยัดขอบคุณมากค่ะ พี่หยัดพี่หยัดเลิกงานไปค่ะนี่เลิกงานแล้วไป เลิกงานหรือยังคะพี่หยัด พี่หยัดบอกว่าแมวน้อยสวัสดีครับ ครับแมวน้อยสวัสดีครับจ้าจากพี่หยัดนะคะ ยังเลยยังทำงานอยู่เอายังเห็นงานอยู่ติ แมวน้อยบอกว่าครับผมพี่หยัดขอบคุณครับแมวน้อยบอกว่าครับผมครับผม เอายังทำงานอยู่ หมอลำสวัสดีครับนะคะจากพี่หยัดเด้อหมอลำเทพเพิ่นไปแล้ว เพิ่นสิไปพักผ่อนมื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นมีงานเพิ่นสิไปลำพะนะ หมอลำเทพบอกว่าจะไปลำมีหมอลำพะนะโอ้ยข่อยสินำไปฟังลำกับหมอลำเทพอยู่มื้ออื่นแล้วไปลำอยู่ไสข่อยสิไปลำนำเลาอยู่ หมอลำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึงจึงอุ๊ยหมอลำหมอลำใครจะไปหน้าฮ้านมานะคะผู้ใดสิไปหน้าฮ้านมาเด้อครูอ้อยสิพาไปนะเอ้าเอาคุณอนุสรณ์คุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณอนุสรณ์ที่แวะมาสวัสดีนะคะบ่าวหยัด channel สวัสดีค่ะพี่หยัดขอบคุณค่ะพี่หยัดขอบคุณนะคะบ่าวหยัดมาแล้วค่ะบ่าวหยัดมาแล้วบ่าวหยัดปะนะอุ้ยเพิ่นเป็นบ่าวเด้นี่ผู้บ่าวแนวผู้บ่าวแนวบ่าวหยัดบ่าวแนวปะนะบ่าวหยัดมาแล้วปะนะสวัสดีครับคุณครูอ้อยอู้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณอนุสรณ์นะคะขอบคุณคำชมนะคะวันนี้แต่งตัวสวยครับครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะหมอลำอ้อยหรือครับพะนะ <laughs> เอาสิไปเป็นหมอลำในมืออื่นสิไปหน้าฮ้านกระเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงจึงอุ้ยบึ้ยบึ้ยบึ้ยมือเอ้ยนั่นแหละข้อยก็สิพาไปเต้นหน้าฮ้านเด้อเรื่องหน้าฮ้านนี่ข้อยถนัดข้อยถนัดหน้าฮ้านคุณอนุสรณ์สวัสดีครับนะคะจากพี่หยัดเด้อสวัสดีครับบ่าวหยัดปะนะอุ้ยบ่าวหยัดปะนะบ่าวแนวเด้อบ่าวแนวเด้อนี่เพิ่นเป็นผู้บ่าวแนวเด้อพี่น้องโอ้ยซะมาหาวนอนไว <laughs> ว่าทันได้เดินจะซะมาหาวนอนล่ะโอ้ยตายแล้ว <laughs> คุณอนุสรณ์กินข้าวหรือยังกินข้าวแลงละไปค่ะไปกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้เอาอีหยังนี่คือมาจั่งซี้เอ้าข้อยไปกดอิ